สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะกันอีกครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เพจเรากันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้ว เพจ
ตอนแรกเราว่าจะไลฟ์ต่อเนื่องนะพอดีตะกี้ลูกค้ามาที่โกดัง
อ่ะลูกค้ามาพอดี นะครับ ก็เลยเสียเวลาไปสักนิดหน่อย แต่ก็ไม่เชิงว่าเสียเวลานะฮะก็พอดีมีลูกค้าต่างชาติเข้ามานะครับ เมื่อกี้นี้ อ่ะเบื้องต้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกางเกงนะฮะเป็นผ้าร่มแบรนด์ล้วน นะครับ เป็นกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วนนะครับเพิ่งเพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่นะฮะสำหรับงานตัวนี้นะฮะ เป็นกางเกงผ้าร่มขายาวแบรนด์ล้วนนะครับ เหมาะสำหรับในการขายออนไลน์นะครับ ขายหน้าบ้านนะฮะขายในร้านขายในห้างได้อะไรได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้ากระสอบตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นของป้ายดังก็คือลูกค้าน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ
นี่ เย็บ
สำหรับป้ายนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นป้ายอาร์
เอาเชือกมา นี่ไง
เอ จี เจ็ดสอง
นะ
เช่นกันนะฮะอีกหนึ่งตัว นะครับ ก็ต่อไปนี้นะครับสำหรับงานป้าย อาร์ เอ จี นะครับหรือป้ายแล็กเจ็ดสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนำเข้ามานะฮะสินค้าตัวนี้ คุณก็จะมีซื้อกันตลอดทั้งปีนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะงานกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วน ซึ่งหนึ่งกระสอบนะครับจะมีจำนวนอยู่ที่หนึ่งร้อยตัวราคาปกตินะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะขอมาจัดโปรให้ในราคาพิเศษนะฮะเหลือแค่เพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็กติกาเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าใครรับลูกที่รีวิว หรือลูกที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะฮะแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ ผมก็จะทำการจัดส่งกันให้ฟรีนะฮะแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันพรุ่งนี้เลยนะสำหรับงานตัวนี้นะครับ หนึ่งกระสอบมีหนึ่งร้อยตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพามาชมตัวงานไปพร้อมๆกันนะฮะถ้าใครรับลูกรีวิวพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็เป็นกติกาเดิมกันอีกเช่นเคยนะฮะหนึ่งกระสอบมีหนึ่งร้อยตัวเป็นขายาวกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วนๆนะครับทั้งลูกอ่ะเดี๋ยวพาไปชมตัวงานพร้อมกันครับ
เขาเขียนไว้หนึ่งร้อย พี ซี เอสนะ
อ่ะเขาจะเขียนไว้เลยหนึ่งร้อย พี ซี เอส นะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมตัวงานพร้อมๆกันนะฮะลูกรีวิว ส่งฟรีแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับเป็นงานรวมกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วนๆป้ายแล็กเจ็ดสิบสองนะครับ ซึ่งป้ายนี้ก็เป็นป้ายดังนะฮะลูกค้าก็น่าจะพอรู้จักกันพอสมควรอยู่แล้วสำหรับป้ายนี้นะครับ เขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปนะฮะสำหรับตัวแรกก็เปิดประเดิมมาเลย อันนี้ก็จะมีแถบขานะครับแถบขานะไนกี้นะฮะตัวแรกมาก็ไนกี้แล้วนะ
สวยนะ
ผ้าก็จะสวยนะครับสดใหม่แล้วก็สะอาดนะฮะป้ายก็ยังไม่เหลืองนะตัวนี้ไนกี้นะฮะตัวแรกนะครับ
งานสวย
อ่ะผ่านไปนะฮะสำหรับสินค้าตัวแรกครับ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะสำหรับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็มากันอีกแล้วนะฮะ Adidas นะครับ Adidas นะฮะ Adidas นะ หนึ่งร้อยตัวนะครับลูกค้าเฉลี่ยแล้วต้นทุนนะครับตกตัวละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะฮะเพราะว่า มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยตัว เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาโปรโมชั่น ตกตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น
จัดโปรให้อยู่นะ
อ่ะ Umbro Umbro นะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ล้วนนะฮะเป็นกระสอบกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วนหนึ่งร้อยตัวนะครับเป็นแบรนด์เนมนะฮะ อ่ะผ่านกันไปนะครับสำหรับตัวนี้นะ Umbro Umbro นะครับ Umbro นะ นะครับอันนี้มีหนึ่งร้อยตัวนะฮะเป็นผ้าร่มแบรนด์ล้วนๆนะครับขายาวนะครับ Nike หนึ่งเก้าแปดเก้านะฮะพามาดูงานสีขาวกันบ้าง Nike หนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ แบบนี้ แบบนี้นะฮะ Adidas ครับ Adidas Adidas นะครับ Adidas นะฮะ ราคากระสอบ แจ้งไว้แล้วนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเจ็ดพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นราคาโปรนะฮะ
ตัวนี้เป็นราคาโปรนะจากราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทลดราคาเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ Adidas นะครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะผ้าสวยนะผ้าสวยนะฮะใหม่อยู่นะตัวนี้สะอาดด้วย Puma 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 ครับ Puma อีกหนึ่งตัว Puma อีกหนึ่งตัวนะฮะแบบนี้นะครับ เป็นของป้าย อาร์ เอ จี เจ็ดสอง นะครับมีหนึ่งร้อยตัวนะฮะมีหนึ่งร้อยตัวนะเป็นกางเกงผ้าร่มขายาวแบรนด์ล้วนๆนะครับ ปกตินะฮะถ้าเป็นผ้าร่มนะไม่รวมผ้าเนี่ยถ้าขายาวล้วนเนี่ยราคาก็ห้าหกพันเข้าไปแล้วนะร้อยตัวเนี่ย แต่อันเนี้ยลูกค้ามันเป็นแบรนด์ล้วนเลยนะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครรับลูกที่รีวิวหรือลูกที่ทำการเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยเราจะจะส่งให้ฟรีนะครับแค่ลูกเดียวนะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และจะจัดส่งให้กันภายในวันพรุ่งนี้เลยสำหรับสินค้าตัวนี้ นะครับ Climate Change นะครับตัวนี้ Adidas นะฮะ Adidas Climate นะฮะ Change นะตัวนี้นะ
แล้วมีเชือกตรงนี้ให้ทุกตัวนะเนี่ย
อ่ามีเชือกอะไรให้ด้วยนะตัวนี้นะ
มีเชือกที่ข้างในหูกางเกงให้ทุกตัวนะ
ผ้าสวยอยู่นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัว Adidas นะครับ Adidas อีกหนึ่งตัว Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะมีหนึ่งร้อยตัวนะครับตัวนี้นะ ตกต้นทุนตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับลดราคาจาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวนี้ Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะสำหรับงานตัวนี้นะ อ่ะไปต่อนะครับ มีหนึ่งร้อยตัวนะครับอ่ะอันนี้ Nike นะครับ Nike นะ Nike Nike แบบนี้นะครับ Nike นะฮะ
นี่ไนกี้
นี่ก็ Nike อีกหนึ่งตัวนะครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะ มันก็มีทั้งปักมีทั้งแถบข้างอะไรค้าแบบกันไปนะอ่ะอันนี้เป็น Nike Running นะครับ Nike Running นะแบรนด์ล้วนนะครับแบรนด์ล้วน หนึ่งกระสอบมีจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งร้อยตัวนะครับหนึ่งร้อยตัวนะ Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะผ้าสวยนะครับสีสดใหม่แล้วก็สะอาดมากนะฮะตัวนี้นะ Adidas นะครับ Adidas นะฮะอีกหนึ่งตัวครับไปต่อครับไปต่อไปต่อ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะ Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นกางเกงวอร์มผ้าร่มแบรนด์ล้วนไม่ผสมนะครับไม่ผสมนะ ไม่ผสมนะตัวนี้นะจะเป็นเนื้อผ้าร่มทั้งหมดนะครับไม่ผสมนะฮะขายาวด้วยนะครับล้วนๆนะหนึ่งร้อยตัวนะฮะ Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะอ่ะไปต่อนะครับ Reebok Reebok ตัวนี้ Reebok นะครับ Reebok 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 ป้ายเดิมๆเลยป้ายเดิมๆเลย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะส่งฟรีแค่ลูกเดียวนะครับ Reebok นะครับตัวนี้ Reebok Reebok
ลูกที่รีวิวฟรีค่าจัดส่งนะ
ลูกที่เป็นในแบบนะครับเราส่งให้ฟรีซึ่งก็คือลูกนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครกลัวรับลูกใหม่ไม่สวยเอาลูกรีวิวเลย นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ Nike Nike หนึ่งกระสอบมีจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งร้อยตัว
พูม่า
เออ Adidas นะครับ Adidas นะไปต่อนะฮะไปต่อนะครับอ่ะ มากันอีกหนึ่งตัวเสือภูเขาพูม่าพูม่า นะครับอันนี้เสือกระโดดข้ามกำแพงไม่ใช่พระกระโดดข้ามกำแพงนะนี่เสือกระโดดข้ามกำแพง Adidas นะครับ Adidas นะฮะ Adidas นะครับตัวนี้นะ อ่ะ Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้แถบขาวนะสวยๆเลยนะ แถบขาวเลยนะครับผ้าสวยสีสดนะฮะตัวนี้นะ Umbro Umbro นะครับ Umbro หนึ่งกระสอบจะเป็นแบรนด์ล้วนทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับราคาไม่ถึงหมื่นนะตัวนี้
ตัวนี้ปกติหนึ่งหมื่น
พูม่า
หนึ่งหมื่นสองพันนะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้า หนึ่งหมื่นสองพัน จะเป็นผ้าล่มจะเป็นเสื้อราคาปกตินะ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ
อันนี้เราจัดโปรให้หนึ่งเจ็ดพันเก้าร้อยบาทใช่ไหม
Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะจัดโปรโมชั่นให้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีหนึ่งร้อยตัวนะตัวนี้เป็นแบรนด์ล้วน นะครับ Reebok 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 ล้วนๆ Reebok ล้วนๆตัวนี้อ่ะไปต่อ เว้ยเสือกระโดดข้ามกำแพงมาอีกแล้วพูม่าพูม่า พูม่านะครับพูม่านะตัวนี้นะ สวยนะครับ Nike Nike นะฮะตัวนี้เป็นป้ายดังด้วยนะลูกค้า อาร์ เอ จี เจ็ดสอง นะป้ายแล็กเจ็ดสองนะครับตัวนี้นะ ขึ้นชื่อเรื่องความใหม่ความสวยนะครับป้ายนี้นะ อ่ะ Nike อีกหนึ่งตัวฮะ Nike อีกหนึ่งตัวนะครับ Nike อีกหนึ่งตัว อ่ะ Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะไปต่อนะฮะ อ่ะตัวนี้ป้ายมาด้วยนะติดป้ายมาแบบเดิมๆเลยนะมาพร้อมป้ายนะ
พร้อมป้ายนะ
Fila นะครับ Fila Fila นะ เป็นกางเกงผ้าร่มแบรนด์เนมล้วนนะครับไม่ใช่แบรนด์รวมนะเป็นแบรนด์เนมล้วน
โน รีบอกปะ
อันนี้มีปักที่ขา
อันนี้ก็เป็น Reebok นะครับ Reebok
ปักขานะ
มีปักที่ขา
มีปักที่ขานะฮะใครรับลูกที่รีวิวอยู่พิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อาร์ เอ จี เจ็ดสิบสอง นะครับและเจ็ดสิบสองนะฮะตัวนี้นะ Nike นะครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะไปต่อนะครับ อะไรก็ไม่รู้ดูก่อน Reebok Reebok อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วนนะฮะหนึ่งร้อยตัว ลดราคาจาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีหนึ่งร้อยตัวนะ Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะสวยนะครับใหม่ด้วยนะแถบข้างนะตัวนี้ อ่ะไปต่อนะฮะ Umbro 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 นะครับอีกหนึ่งตัวใหม่ด้วยสวยด้วยนะครับ
งูงู
เรียกซะเสียเลยอันนี้คือผู้หญิงหันหลังชนกันนะแม่ผมเรียกงูนะ แคปป้านะครับตัวนี้แคปป้าแคปป้า
งู แคปป้า
บางคนก็อ่านกับปะนะผมก็เลยงงว่าสรุปแล้วจะเรียกว่าอะไรดี Adidas นะครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นกางเกงผ้าร่มแบรนด์ล้วนๆนะครับจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งร้อยตัวนะฮะตัวนี้ อ่ะ Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้ป้ายไม่ดำเลยนะใหม่ๆเลยนะ อ่ะผ่านไปไปต่อนะฮะ Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะแถบข้างนะฮะตัวนี้นะ แถบข้างสวยๆเลยนะ อันนี้อะไรวะ
เนี่ยปักขา
Umbro Umbro นะครับ Umbro งานปักที่ขา Umbro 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 ผ้าสวยสีสดใหม่นะฮะสะอาดมาก เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ มีหนึ่งร้อยตัวนะฮะขายาวล้วนๆนะ Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะรีวิวส่งฟรีนะครับพี่แค่ลูกเดียว ลูกที่รีวิวส่งให้ฟรีนะครับขายาวล้วนๆนะฮะตัวนี้นะหนึ่งร้อยตัวแบรนด์ล้วน นะครับไม่ผสมด้วยไม่ใช่เกรดงานผสมผ้านะฮะตัวนี้
อันนี้มาพร้อมป้าย
อ่ะ Fila มาพร้อมป้าย Fila นะฮะ Fila มาแบบพร้อมป้ายเลย อ่ะปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่มากนะฮะกระสอบนี้ปิดแล้วนะครับถ้าใครรับลูกใหม่ก็พิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้นะครับ แต่ลูกใหม่จะส่งไม่ฟรีนะฮะจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับตามกติกาที่เราแจ้งไว้หน้าเพจเลย
ลูกใหม่จะมีค่าจัดส่งนะ
อ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอรีวิวให้ดูอีกสัก สิบยี่สิบ ตัวแล้วกัน เพราะมันก็เหลือประมาณนั้นแหละ Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้นะ
อืม
Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้นะ ผ้าสวยสีสดใหม่นะครับ ตัวนี้
นี่เสื้อปนดีแท็กชัดตัว
Adidas นะครับ Adidas กระสอบนี้ปิดแล้วนะครับ ถ้าใครรับลูกใหม่ต้องเป็นลูกใหม่นะฮะ ต้องพิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้นะ อันนี้แชมเปี้ยนนะครับ แชมเปี้ยนนะ อ่ะก็ติดป้ายมาด้วยนะฮะ แชมเปี้ยนนะ ตัวนี้
พร้อมป้ายนะ
มาแบบพร้อมป้ายเลยนะ ตัวนี้นะ Nike Nike อีกหนึ่งตัวครับ มีหนึ่งร้อยตัวนะฮะ ถ้าลูกใหม่จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่สองร้อยนะครับ ลูกรีวิวปิดแล้วนะครับ ลูกรีวิวปิดแล้วนะ ก็ขอขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับ อ่ะ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้นะครับ Nike อีกหนึ่งตัวผ่านไป อ่านี่ก็ Nike อีกแล้ว Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัว
โอ้อาดิดาสตัวนี้ใหม่มากอะ
มันก็ติด Adidas รัวๆเลยนะ หลังๆเนี่ย อันนี้ก็ Adidas นะครับ แถบขาวนะ อ่ะ อันนี้ก็งานสีขาวนะฮะ Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวงานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอางาน skinny กางเกงยีนมาทำการจัดโปรบ้างของคุณผู้หญิงป้ายใหม่นะครับ เป็นป้ายใหม่นะที่เพิ่งดิวเข้ามา ราคาถูกมาก แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับราคาคุณภาพแล้ว
เอาใส่ที่เขารออยู่
น่าจะทำกำไรได้สบายๆนะฮะสำหรับงานต่อไปนะ เบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปจากคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ
ไนกี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดท้ายด้วยไนกี้อีกหนึ่งตัวฮะ
อ่ะ อีกท้ายอาดิดาส
อ่ะ Adidas ไปหนึ่งร้อยตัวนะฮะเมื่อกี้นี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ